สหรัฐระงับการขึ้นภาษีนำเข้า เก้าสิบ วัน และยกเว้นจีน เมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา ได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับเวทีการค้าระหว่างประเทศอีกครั้ง ด้วยการประกาศระงับการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้า สำหรับประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลกเป็นเวลา เก้าสิบ วัน โดยให้เหตุผลว่าต้องการเปิดพื้นที่ให้การเจรจา และลดแรงตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากมาตรการภาษีชุดใหม่ในช่วงที่ผ่านมา การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเปราะบางของเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากตลาดหุ้นปรับตัวลดลงติดต่อกันหลายวัน จากความวิตกกังวลของนักลงทุนที่ไม่มั่นใจในทิศทางนโยบายภาษีและการค้าของรัฐบาล อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางความคาดไม่ถึง ตลาดกลับตอบสนองในเชิงบวกทันที หลังการประกาศโดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียว ดัชนี NASDAQ ซึ่งสะท้อนบริษัทเทคโนโลยีกลับพุ่งทะยานกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้บรรยากาศในตลาดทุนกลับมาสดใสอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปในการประกาศครั้งนี้คือท่าทีที่แข็งกร้าวต่อประเทศจีน โดยทรัมป์ระบุชัดเจนว่าประเทศจีนจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการพักภาษี เก้าสิบ วันนี้ แต่กลับถูกปรับขึ้นอัตราภาษีนำเข้าสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าทุกประเภท โดยให้เหตุผลว่าจีนมีพฤติกรรมที่ไม่เป็นมิตรทางการค้า และยังคงตอบโต้ด้วยมาตรการภาษีในอัตราสูงเช่นกัน การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการเล่นเกมทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายสหรัฐที่ต้องการแยกประเทศที่ไม่ตอบโต้ออกจากประเทศที่สหรัฐเห็นว่าเป็นคู่แข่งเชิงนโยบาย โดยเฉพาะจีน มาตรการภาษีอาจช่วยลดแรงกดดันในระยะสั้น และเปิดโอกาสให้สหรัฐสร้างพันธมิตรทางการค้าที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน ภาคธุรกิจและรัฐบาลในหลายประเทศ รวมถึงกลุ่มประเทศอาเซียน ก็กำลังเร่งพิจารณาท่าทีของตนต่อมาตรการนี้ โดยบางประเทศอาจมองว่านี่คือโอกาสทางการค้าที่ควรคว้าไว้ ขณะที่บางประเทศกลับรู้สึกกังวลกับความไม่แน่นอนและแรงกดดันที่ยังไม่สิ้นสุดท้ายที่สุดแล้ว มาตรการพักภาษี เก้าสิบ วันของประธานาธิบดีทรัมป์อาจดูเหมือนเป็นช่วงพักหายใจของสงครามการค้า แต่แท้จริงแล้วมันอาจเป็นเพียงการหยุดชั่วคราว เพื่อเตรียมการเจรจาในเวทีที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม และโลกกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดว่าประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศไทย จะวางท่าทีต่อมาตรการใหม่นี้อย่างไร เพื่อรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตน ในยุคที่การค้าโลกกำลังเปลี่ยนหน้าไปอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.